ขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพา FC มาที่ วัดพระธุดงค์นะครับผมเพราะว่างวดที่แล้ว 90 พระธุดงค์ มาเต็มเต็มเลยนะครับผม เพราะว่าฝันเห็นรถโอปอพารวยนะครับก็เลยตีเป็น 90 เข้ามาเต็มๆเลยนะครับอันนี้พระธุดงค์หรือว่าพระตี นะครับผมมาขอทวงแชมป์คืนนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแนวทางเด็ดๆของทางช่องนะครับผม ทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ พระตีฝันเพิ่มนะครับผมเพราะว่าเมื่อวานได้โทรทางแอดมินไม่ได้ว่างมานะครับผมก็เลย วันนี้ก็เลยได้มาเนาะพระตีฝันเพิ่มอีกแล้วนะครับฝันเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเรามารับชมกันว่าฝันเพิ่มจะเป็นตัวไหนครับผม
กราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการครับอาจารย์
จ้าเจริญพรจ้า
ครับวันนี้
เบิกทรัพย์นาคีแล้วก็โอปอ
ครับ
ค่ะ นาคีพารวย
นาคีพารวยที่ ยังไม่ทิ้งอาจารย์มาตลอดมาทุกไว้บางครั้งก็ห่างเหินกันไปมั่งก็ธรรมดา
เอา
นี่ก็งวดนี้เราก็เข้าเต็มๆ <laughs> ก็เป็นบุญที่ว่า ก็ดีถ้ามันเข้าเพราะว่าญาติโยมก็จะได้มี ปัจจัย ซื้อ กินกัน จุนครอบครัวช่วงนี้ ปัญหามันก็หลายสิ่งหลายอย่างเนาะ อาจารย์ก็มีนิมิตฝันที่ดีอยู่ นิมิตฝันที่ดีอยู่คือว่าอะไร เมื่อวานนี้อาจารย์ก็ได้ไป ฉันข้าวก็ไปสวด มนต์พระปริตรบ้านเฮฮาพารวยด้วย แล้วก็ พอกลับมาวัดก็ฝันว่าเอออาจารย์ ท้ายเขามาบอกว่าทำไมไม่เอาก้าวเข้าหน้า ก้าวเข้าหน้าเอาหนึ่งเข้าหลัง แต่ว่าอันนั้นก็ให้เป็น นี่แหละเขาก็บอกว่า6กับ9นะมันตัวเดียวกัน
อื
แต่ว่า
ม
ให้อาจารย์จัดลอง25ลงไว้ อาจารย์ก็เป็นนิมิตฝัน
ฝันเมื่อคืนเหรอครับอาจารย์ 25 อืม
เมื่อคืนนี้แล้วก็ มาฝัน เดี๋ยวว่าได้ขับรถ เบิกทรัพย์นาคีไปไหนไม่รู้อาจารย์ขับเอง
เอา
ฝันอีกแล้วบ่ค่ะ
9078 มาอีกแล้วเหรอครับอาจารย์
อาจารย์ขับเองอาจารย์ขับเองกับมืออันนี้เรื่องจริง
อืม
อาจารย์ขับเอง
เอาจะมาอีกมาสามรอบแล้ว
นี่อาจารย์ขับเดินหน้าอย่างเดียว
อืม
ไม่ถอย แล้วทีนี้เขาก็มาย้ำอาจารย์อีกว่าให้ เอาก้าวออกหน้าได้ไหม
อ่า
อาจารย์
อืม
นี่แหละเป็นแนวทางของอาจารย์ยังไงก็ตามกันอีกที แล้วก็ อาจารย์ก็ ญาติโยมท่านใดที่ว่ามีโชคกับอาจารย์ถ้าอยากร่วมสร้างกับอาจารย์ก็ ติดต่ออาจารย์ได้เด้อ ติดต่ออาจารย์ได้
เบอร์โทรเลยครับอาจารย์
มีเบอร์โทรบ่จ้ะ
เบอร์โทรอาจารย์บ่
ครับ
เขียนใส่นี่ได้ป่ะล่ะ
เขียนเลยครับเขียนใส่ก็ได้ครับอาจารย์ เผื่อ FC อยากโทรหาอาจารย์นะครับ
ห่วยมันคือรูปเถอะเนาะ
ครับ นี่คือเบอร์โทรอาจารย์ พระธุดงค์หรือว่าพระตีนะครับผม
ติดต่ออาจารย์ได้ใครอยากร่วมสร้างคนละบาท5
ครับ
บาท2 บาทก็ดีหมดนะใครมีโชคกับอาจารย์
ครับ
เพราะว่า
อืม
ทางวัดอาจารย์ก็ ยังต้องการต่อเติมอยู่ เป็นเหล็กเป็นอะไร เพราะว่าเผื่อได้ซ่อมรั้วที่มันชำรุดแต่ว่าปัจจัยที่หล่อองค์พระเรามีแล้ว
อืม ครับผม
มีอยู่แล้วอาจารย์ safety ไว้อยู่ save ไว้อยู่
ครับครับ
อาจารย์เอาแยกออกอยู่อันนี้ก็คือว่าใหม่ ของใหม่สร้างอันใหม่
อืม เอาอาจารย์จะสร้างอะไรครับอาจารย์
ก็คือว่าปัจจัยเอามา ซ่อมรั้วเหล็กที่ว่า
ซ่อมรั้วเหล็ก
มัน
ข้างศาลาเนี่ยครับอาจารย์
ใช่ข้างศาลาเรานี่แหละบางทีมันก็ผุก็พังเราต้องแยกโซนต่างหาก
ครับผม
ถ้าเราจะเอาปัจจัยตัวนี้มาใส่ตัวนี้ มันก็จะร่อยหรอไป
ใช่ครับอาจารย์
เพราะว่าอาจารย์ก็กลัวอาจารย์ไม่ได้หล่อพระเหมือนกันเพราะว่าสัจจะทวาจาถ้าลั่นไปแล้วถ้าอาจารย์ทำไม่ได้
ครับผม อ่า
อาจารย์ก็จะอายญาติโยม
ครับ
เพราะว่า
อืม
หนึ่งอาจารย์จะไม่ให้คนว่าอาจารย์ได้
อืม
หลายสิ่งหลายอย่าง
ครับผม
แต่ว่าไม่พูดอย่างที่อาจารย์ว่า ถ้าหวยเข้า ตัวนี้มันเข้าเนี่ยอาจารย์ ถึงจะขอ สายบุญแต่ว่าก็เข้าตรงๆแล้ว
ครับผม
จริงไหมจำได้ไหม
ค่ะ
แล้ว90ครับ
ใช่
เพราะวันนั้นผมมาทำอยู่
เพราะว่า อาจารย์ก็ไปบอกกล่าวไว้อยู่ว่าฉันขอ4 งวด
โอ้อาจารย์ขอสี่งวด
อืมขอทั้งภูมิวัดบ่ค่ะ
ขอ ภูมิวัดเท่านั้น
อืม
อืม
อาจารย์ก็บ่นอยู่ว่าถ้าอยากให้สร้างอยากให้สร้างแต่ว่าถ้ามันไม่เข้าจะเอาไหนมาสร้างฉันก็ไม่ใช่พระดัง
อืม
ถ้าไม่อาศัยโชคใช่ไหม
ครับ
นั่นแหละก็ขออันนี้เป็นไปแล้วงวดเหลืออีก4ขอใหม่
ฮะ
เหลืออีก4
เหลืออีกสี่
อืม
เหลืออีก4 ถ้าตัวนี้เข้าอีก
อ๋ออาจารย์เพิ่งขอใช่ไหมครับ
ขอ ไว้ตั้งแต่ก่อนฝันเกี่ยวรถ
อื
แล้วก็
ม
ถ้าตัวมางวดนี้เข้าก็เหลืออีก3
ครับ ตอนนี้งวดวันที่10เนี่ยเหลือสี่ใช่ไหมครับไอ้ยวันที่หนึ่ง
วันที่1วันที่1นี่ ถ้า มีงวดที่4นี่
ครับใช่ใช่อืม
ว่าอันที่5ออกไปแล้ว
ครับผมครับผมเหลือสี่งวด
90 แล้วก็ มันก็เหลืออีกถ้างวดนี้เข้าอีกมันก็เหลืออยู่3ถ้าไม่เข้าก็ยังเหลือ4
ครับผม ครับผม
นั่นแหละ
คืออาจารย์ขอสี่งวดในการที่จะสร้าง
ใช่ในการที่จะสร้าง
อ่า รั้วศาลา
ใช่ก่อสร้างเรานั่นแหละ
โอ้ครับผมครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะครับผม
ก็
อันนี้คืออั่นใกล้มื้อจั่งตามอีกเทื่อเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
แต่ที่เดี๋ยวใกล้ๆวันใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่
คือบ่ทันฟันธง
ก็มาตามอีกทีเผื่อปล่อยสเต็ป3ตัว
โอ
โอ้สามตัว
้เอา
เพราะว่า2ตัวมันอยู่อย่างนี้แล้ว
ครับ
พอแล้วอันนี้พอแล้ว จบ
อ่า
อืม
ทีนี้จบ
จบแล้ว
ก็เหลือแต่รอ
ครับ
รอบผูกเนคไท
อืม
อื มมีพิเศษอีกรอบหนึ่ง
แล้วก็ทะเบียนรถอาจารย์
ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถ
โอ
เป็นรอบสอ้งบ่
อีก
ที่ขับรถอืม
ถ้า ยังไงเราก็ ให้เราคิดแค่ว่า1กับ7ตัวเดียวกัน
ครับผม
อาจารย์จะบวกให้เนาะ
อืม
ได้ไหม
ได้ครับอาจารย์
ให้เราว่า ไอ้ตัวนี้ กับตัวนี้ ตัวเดียวกัน
ครับ
อืม
อาจจะเป็น901หรือ907ก็ได้นะอาจารย์
ใช่ ถ้า
อืมอืม มันก็ตรงทะเบียนรถผมอีกแล้วนะครับนะ
อืมจะตรงทะเบียนรถอีกแล้ว
อืม ทะเบียนรถผมเข้ามาสามงวดเลยนะอาจารย์
ใช่
ที่อาจารย์บอกแล้วครับ 901 907นี่ตัวเดียวกันนะครับอย่าลืมนะครับ อาจจะเป็น907ก็ได้เนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ เอาอาจารย์ก็ขอฝากทิ้งท้ายด้วยไหม
อืม ครับผม
ยังไงก็ขอให้พวกเราติดตามอาจารย์ทางช่อง เบิกทรัพย์นาคีแล้วก็โอปอ
พารวยนาคีพารวย
แล้วก็นาคีพารวยนาคีพารวยที่ติดตามอาจารย์มาตลอดไม่เคยทิ้งกันเพราะว่า
ครับ
ก็ติดตามกันก็ ญาติโยมทุกท่านถ้า